บ่ายวันหนึ่ง ฝ่ายสามีเลิกงานกลับบ้านร้อนจนเหงื่อโชก เปิดตู้เย็นพบแตงโมแช่เย็นอยู่ครึ่งซีก ดีใจรีบคว้าออกมาแทะกินจนเรียบ ครู่ต่อมาภรรยากลับมาถึง เข้าบ้านมาก็บ่นกระหายน้ำร้อนมาก เธอเปิดตู้เย็นและชะงัก สามีบอกเธอว่าแตงโมซีกนั้นผมกินไปแล้ว สีหน้าของเธอไม่พอใจรีบเอาแก้วไปรินน้ำ หยิบกระติกน้ำขึ้นมาก็พบว่าในกระติกแห้งสนิท เธอพูดขึ้นทันทีว่า เธอกลับบ้านมาก่อน ทำไมไม่กรอกน้ำใส่ตู้เย็นไว้บ้าง มัวทำอะไรอยู่ ฝ่ายสามีโกรธและพูดขึ้นว่า แล้วทำไมอะไรๆก็ต้องให้ผมทำ ทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะยอมคืนดีกัน วันเสาร์สามีกลับบ้านไปหาพ่อแม่โดยภรรยาไม่ได้ไปด้วย เมื่อพ่อแม่เห็นมาคนเดียวจึงถามขึ้นว่าทำไมไม่เห็นเมียมาด้วย ลูกชายจึงเล่าเรื่องที่โกรธกันให้ฟัง แม่ฟังแล้วตำหนิว่าทำอะไรไม่ควรห่วงแต่ตัวเอง ควรใส่ใจคนอื่นบ้าง ลูกชายไม่เห็นด้วย แค่กินแตงโมไปครึ่งซีกจะอะไรนักหนา พ่อหัวเราะและพูดขึ้นว่า แกไม่ต้องแก้ตัว พรุ่งนี้วันอาทิตย์พากันมากินข้าวที่นี่ วันรุ่งขึ้นเขาจึงพาครอบครัวมาหาพ่อ พอเข้าบ้านพ่อก็ให้ลูกชายไปซื้อน้ำส้มสายชู พอกลับมาพ่อบอกให้ลูกสะใภ้พาหลานออกไปข้างนอกก่อน แล้วพ่อก็เอาแตงโมครึ่งซีกมาให้ลูกชาย แกร้อนเหงื่อโชกเลย กินแตงโมดับกระหายก่อนเถอะ พ่อพูดขึ้น แตงโมนั้นลูกใหญ่ทีเดียว น่าจะหนักราวกิโล2 กิโลได้ พ่อส่งช้อนให้คันหนึ่ง กินไม่หมดก็เหลือไว้ให้เมียแกบ้าง พ่อพูดขึ้น เขาหยิบช้อนแล้วก็ตักกินอย่างอร็ดอร่อย กินไม่ถึงครึ่งก็อิ่ม หลังกินอาหารเที่ยง พ่อเอาแตงโม2ซีกออกมาวางบนโต๊ะ แล้วถามลูกชายว่า แกดูทีว่ามันต่างกันตรงไหน เขางงและดูอย่างละเอียด ซีกหนึ่งเป็นซีกที่เขากินเอง อีกซีกก็ถูกกินไปด้วย ดูอยู่ครู่ใหญ่ก็ไม่เห็นว่ามันจะต่างกันตรงไหน จึงส่ายหัว พ่อชี้ให้ดูแตงโมแล้วอธิบายว่า ซีกนี้แกกิน อีกซีกเมียแกกิน พ่อบอกแกทั้งสองว่าถ้ากินไม่หมดให้เหลือไว้ ดูซิว่าเมียแกใช้ช้อนกินยังไง เธอเริ่มตักจากตรงกลาง กินไปถึงขอบครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ถูกแตะต้องเลย แล้วดูของแก แกควักกินเนื้อตรงกลางจนหมด เหลือขอบไว้ให้คนอื่น ใครบ้างที่ไม่รู้ว่าเนื้อแตงโมหวานตรงกลาง จากเรื่องเล็กๆเรื่องนี้ก็เห็นได้ว่าเมียแกมีน้ำใจกว่าแกมาก ลูกชายหน้าแดงทันที พ่อพูดอย่างมีความหมายว่า คนสองคนอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต จะมีเรื่องสำคัญอะไรนัก ความรักความใส่ใจระหว่างผัวเมีย อยู่ที่ไหนมันก็อยู่ในน้ำมันหยดเดียว ข้าวช้อนเดียว แกงทัพพีเดียว คราวก่อนแกโกรธกันเรื่องกินแตงโมแล้วยังมีข้ออ้างมากมาย ทั้งที่เป็นฝ่ายผิด ถ้าเมียแกเป็นฝ่ายกลับถึงบ้านก่อน รับรองว่าเธอจะต้องเก็บไว้ให้แกครึ่งหนึ่ง อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล็กที่ไม่สำคัญ แต่มันสะท้อนให้เห็นหัวใจคน แตงโมชิ้นเดียวนี่แหละ ให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประจำวัน